สวัสดีครับ พบกับผมร้านดาวรุ่งเจริญอีกเช่นเคยครับ ร้าน อยู่อำเภอกมลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์ครับผม เบอร์โทร 087-954-3225 ครับผม วันนี้มีรถมานำเสนอขายและก็เครื่องอัดฟางนะครับผม แล้วก็รถ L40 นะครับ มาดูรายละเอียดกันเลยครับผม คันนี้อุปกรณ์3ชิ้นนะครับ รถปี 60 นะครับผม ชั่วโมงทำงาน 1834 ชั่วโมง.4 นะครับผม ใบมีด ลงเร็วขึ้นเร็วนะครับผม ยางยังเหลือดอกสูงอยู่เลยนะครับ ยางใหม่ๆเลยนะครับเปลี่ยนใหม่นะครับเปลี่ยนใหม่ ทั้งซ้ายทั้งขวานะครับผม ยางหลังก็ ดอกสูงนะครับผม ใช้ได้อีกหลายปีนะครับผม มาดูผานนะครับ ผาน DH 225 E Pro นะครับผม ผาน5นะครับตาช้างนะครับ มาดูช่วงท้ายนะครับ รั่วซึมไม่มีนะครับ ดูพ่อปั่นนะครับ พ่อปั่นหนาดีมากนะครับผม รถสภาพพร้อมใช้งานเลยครับ มาดูมาร์คเครื่อง ตามจุดที่เดิมยังเหลืออยู่เหมือนเดิมนะครับผม เครื่องไม่ได้เคยแกะเลยนะครับ เครื่องสภาพดีครับเครื่องแน่นๆนะครับผม เราเก็บสีใบมีดและก็คานใบมีดนะครับผม เก็บสีสวย ไว้แล้วนะครับผมแล้วก็ทำ สีกระทะนะครับผม สีล้อนะครับ เราทำสีล้อให้แล้วเรียบร้อยนะครับผม สวยๆเลยนะครับลูกค้า ผานตาช้างนะครับผมผาน5นะครับ ผานนี้ก็มา จากบริษัทเลยนะครับสเปคของรถ L40 เลยนะครับผม ครับ มาดูเครื่องนะครับผม เครื่องไม่เคยแกะนะครับ เครื่องเดิมๆสวยๆนะครับผมมาดูห้องคนขับนะครับ ไฟออกทุกจุดนะครับผม มาพร้อมอุปกรณ์3ชิ้นนะครับเดี๋ยวพาไปดูโรตารี่นะครับผม ก็มีหลายคันให้เลือกนะครับผม มาดูโรตารี่ที่มากับรถ L40 นะครับ ตาช้างนะครับ สวยๆเลยนะครับ เพลาปั่นก็เหลือเยอะนะครับ หานานะครับผม โรตารี่ RX 165E นะครับผม ตาช้างนะครับ ฝาท้ายก็สวยนะครับ ผานยกล่องเราก็มีนะครับผม ผานยกล่องผาน ขุดมันโรตารี่เรามีให้เลือกมากมายนะครับผม เดี๋ยวจะทำคลิป หน้านะครับผมพวกอุปกรณ์นะครับผม คันนี้รถปี 60 L4018 นะครับ ชั่วโมงทำงานอยู่ 1,800 ชั่วโมงนะครับผม อุปกรณ์3ชิ้นขายในราคา 415,000 บาทนะครับผม ไม่ไกลส่งฟรีนะครับไม่เกิน400กิโลเมตรแรกส่งฟรีนะครับผม หรือท่านใดไม่สะดวกมาดูรถ ก็จะจองโทรศัพท์ได้นะครับผม หรือมาทดลองระบบได้นะครับ หรือมาทดลองขับก็ได้นะครับเรามีสนามให้ลองนะครับผม มาดูเครื่องอัดฟางตาช้างนะครับ HB 130 พัดนะครับผม เครื่องอัดฟางปี661นะครับผม สวยๆเดิมๆเลยนะครับท่านใดกำลังมองหาอยู่เลยเชิญเลยนะครับผม ยางดีนะครับ เดี๋ยวพาดูรอบคันนะครับผม สวยๆเดิมๆเลยครับ เอาไปไม่ผิดหวังนะครับ พร้อมใช้งานเลยนะครับ พร้อมยอยนะครับ ยอยเราก็มีให้นะครับ เครื่องอัดฟางปี61ตาช้าง HB 130 พัดนะครับผมพัดบวกนะครับ ขายในราคา 225,000 บาทนะครับผม ไม่ไกลส่งฟรีนะครับไม่เกิน400กิโลเมตรแรกส่งฟรีนะครับ ย้ำอีกทีนะครับ ลูกค้าที่ไม่สะดวกมาโทรสั่งจองทางโทรศัพท์ได้นะครับผมหรือมาทดลองระบบหรือมาทดลองขับได้นะครับผม ร้านดาวรุ่งเจริญแทรกเตอร์ ร้านตั้งอยู่อำเภอกมลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์ครับผมเบอร์โทร 087-954-3225 ครับผม ฝากกดติดตามด้วยนะครับเราทำคลิปให้ดูเรื่อยๆนะครับผม สวัสดีครับ